สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับสตาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันกับสะใภ้ยูเคเนาะวันนี้เดี๋ยวสตาร์จะเอามีคำถามนะคะ <laughs> มาตอบคำถามอีกเช่นเคย มาทำคลิปตอบคำถามนะคะ ต่อจากนี้ไปนะคะดิฉันมีคำถามเข้ามาในเพจนะคะ Star ยู เค Star ที วี ก่อนหน้านี้ช่องนี้ก็เป็น Star ยู เค Star ที วี แล้ว Star มาเปลี่ยนนะคะ ก็มีคำถามถามไปที่เพจเนาะ ว่า อาชีพของคนอังกฤษนะคะ มี อะไรบ้างเนาะ คนอังกฤษนะคะก็มีทำฟาร์มนะคะ แบบเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะอะไรอย่างนี้ แล้วก็ทำพวกฟาร์มต่างๆเนาะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสสตาร์จะไปถ่ายให้ดูเนาะ พวกที่ปลูกข้าวโพดหรือว่าปลูกมันฝรั่ง ปลูกพวกข้าวบาเล่อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็มีอาชีพอะไรอีกคนที่นี่ชอบทำก็คืออาชีพก่อสร้างนั่นเองนะคะ อาชีพเป็นแบบอ่า builder แบบนี้นะคะ นี่ก็อีกหนึ่งอาชีพที่คนที่นี่ก็คือถามว่าชอบไหมก็ไม่รู้ แต่มันเป็นอาชีพที่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ แล้วก็เลี้ยงครอบครัวได้นั่นเองนะคะ แล้วก็มีงานออฟฟิศอื่นๆ งานแบงก์งานธนาคารอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็มีอะไรอีกที่ ทำแล้วได้เงินดีนะคะ ก็อย่างเช่นเป็นพยาบาลนะคะ เป็นบุรุษพยาบาลอะไรอย่างนี้ก็ได้เงินดีนะคะ เป็นคุณหมอเนาะ แล้วก็มีอาชีพที่ ต้องการคนที่นี่ต้องการนะคะ ที่แบบว่า ทำงานร้านอาหารแบบนี้ก็ได้นะคะ คนที่เป็นคนไทยหรือว่าชาวต่างชาติที่มาอยู่อังกฤษเนาะ ก็จะบอกว่าเขาก็จะทำงานพวก ทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ทำร้านอาหาร ทำเป็นแคชเชียร์ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตตามชั้นวางของอะไรแบบนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะคะ รายได้ก็ได้จาก minimum wage เป็นรายได้ขั้นต่ำแล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวสตาร์จะมาบอกอีกอย่างหนึ่งว่างานที่คนไทยสามารถที่จะเข้ามาทำได้นะคะ ก็คืองานที่เกี่ยวกับ ดูแลผู้สูงอายุอะไรแบบนี้เนาะ ดูแลงานดูแลคน ชรางานงานดูแลงานแบบเป็น carer อะไรแบบนี้เนาะ ทำงานตาม home care แบบเนี้ย อันเนี้ยเขามีคอร์สสอนที่นี่เราสามารถที่จะไปเรียนได้นะคะ สตาร์มีเพื่อนอยู่ก็เดี๋ยวต้องถามข้อมูลอีกทีหนึ่งมาให้นะคะ ใครที่สนใจเพราะว่าเขาต้องการคนมาทำงานนะคะ แล้วก็เหมือนขอวีซ่าให้ด้วยอะไรอย่างนี้นะ มีค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนออกให้แล้วเราก็มาทำงานแล้วค่อยหักกันหลังจากนั้น อันเนี้ยไม่แน่ใจในรายละเอียดนะคะ แต่ว่าจะหาข้อมูลให้ได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์ไว้ในช่องด้านล่างนะคะ เผื่อที่ใครอยากจะมานะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ สิ่งที่คุณต้องมีนะคะ ถ้าทำงานนี้ก็คือต้องได้ภาษาอังกฤษนิดนึงนะคะ ต้องแบบสื่อสารเข้าใจสื่อสารรู้เรื่องแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นงานที่เป็นงานบริการ เป็นงานที่เราต้องใช้ใจทำนะคะ ก็ถือว่าเป็นงานอีกงานหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำงานในครัวนะคะ งานที่เป็นเชฟทำอาหาร เป็นเด็กเสิร์ฟ เป็นคนที่ อ่า ทำ ทำงานในร้านอาหารแบบนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ ไม่ได้หายากนะคะ แล้วก็มีคน support คอยที่จะทำวีซ่าให้นะคะ ถ้าเราแบบ อยากมาทำจริงๆ แล้วก็มีความตั้งใจที่จะมาจริงๆนะ สตาร์คิดว่า งานพวกเนี้ย จะเป็นงานที่ ทำงานแล้วเราสามารถที่จะเก็บเงินได้นะคะ สามารถที่จะตั้งตัวได้เลยนะคะ เพราะเป็นงานที่ถือว่าเป็นงานบริการที่ค่อนข้างที่จะ high demand นั่นเองนะคะ ก็คือมีความต้องการค่อนข้างที่จะสูงในประเทศอังกฤษนะคะ เพราะว่าคนที่เนี่ยเหมือนเวลาเขามีอายุเยอะขึ้น เขาก็จะไปอยู่แบบ care home อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่ง จะไม่ค่อยเหมือนเมืองไทยเท่าไหร่ อันนี้คือข้อต่างก็คือเมืองไทยเราก็จะดูแลกันเอง พ่อแม่เราก็จะดูแลปู่ย่าตายาย เราก็พ่อแม่ของเราก็จะดูแลกันไป แต่ที่นี่เขาก็จะต้องไปทำงาน แล้วก็คนเป็นพ่อเป็นแม่หรือว่าปู่ย่าเขาก็จะต้องไปอยู่ในส่วนที่มีคนดูแลนะคะ แล้วก็ส่วนของคนดูแลตรงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะขาดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมาทำงานที่นี่นะคะ นี่ก็อีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ สตาร์เห็นว่าที่ไหนก็คือไม่ตกงานนะคะ งานนี้จะเป็นงานที่ ผู้คนต้องการเยอะ โดยเฉพาะคนที่มีประสบการณ์ด้วยนะคะ งานที่เนี่ยถามว่าเน้นวุฒิการศึกษาไหมสำหรับสตาร์ มันจะมีบางงานที่เน้นวุฒิการศึกษา อย่างเช่นต้องจบป.ตรี ป.โท แต่จริงๆแล้วนะคะ มาทำงานที่ประเทศอังกฤษเนี่ย เขาจะเน้นประสบการณ์มากๆเลย เดี๋ยวสตาร์จะเล่าอะไรให้ฟังเนาะ ตอนที่สตาร์ไปทำงานครั้งแรกเลยที่มาที่ประเทศอังกฤษเนาะ สตาร์เป็นช่างผมแต่ว่าไม่ได้ทำผมนะ เพราะว่าไม่เก่งภาษา แล้วสตาร์ก็ไปสมัครงานเป็น เป็น lunch cover เรียกว่า lunch cover ก็คือไปทำสามชั่วโมงอะไรอย่างงี้นะ ประมาณ สิบเอ็ดโมงจนถึงบ่ายสองแบบนี้เนาะ ทุกวันเลยที่เนอร์เซอรี่นะคะ อาทิตย์ละสิบห้าชั่วโมงแบบนี้เนาะ แล้วก็พอหลังจากนั้นสตาร์ก็ได้ไปเรียนคอร์ส childcare ซึ่งดูแลเด็กทำเนอร์เซอรี่อะไรแบบนี้เนาะ หลังจากนั้นเราเขาก็เห็นความขยันของเรา เราเห็น ability ของเราว่าเราสามารถที่จะทำงานได้มากกว่าการที่ทำเป็น lunch cover เราก็ไปเรียนเป็นคอร์สดูแลเด็กเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ได้ทำงาน full time จากที่นี่ก่อนที่สตาร์จะมีน้องอาริยาเนาะ ก็ทำแบบนี้ไปได้สักปีสองปีถึงจะมีลูกแล้วก็ออกมานะคะ ก็มาดูแลลูกของตัวเอง แต่ว่า จริงๆนะ เราไม่ได้เก่งภาษาแล้วเราก็ไม่ได้มีประสบการณ์ เราไม่ได้เก่งภาษาแล้วเราก็ไม่ได้มีใบปริญญาสูงๆแบบนี้นะ แต่เขาถามตอนที่ไปสัมภาษณ์นะคะ เขาก็ถามสตาร์ว่าสตาร์ดูแลเด็กเป็นหรือเปล่า เคยมีประสบการณ์อะไรหรือเปล่าแบบนี้เนาะ แล้วสตาร์ก็ตอบเขาว่าสตาร์มีน้องชายสี่คนนะคะ สตาร์ก็ดูแลน้องชายตอนที่อยู่เมืองไทยแบบนี้เนาะ ก็เลยเขาก็รับเข้าทำงานแบบง่ายๆเลย คืออ่ะเขาอาจจะต้องการคนที่มาทำงานด้วย แล้วบังเอิญว่าเราก็เป็นคนที่มีประสบการณ์กับการดูแลเด็ก อย่างเช่นน้องชายของเราอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นประสบการณ์นิดๆหน่อยๆ ซึ่งเขาก็คิดว่าเขาก็พิจารณานะคะ การที่แค่ถ้าเรามาทำงานแคร์หรือว่างานที่ดูแลผู้ป่วย หรืองานที่ดูแลคนชราแบบนี้เนาะ แค่เรามีใจรักที่จะบริการ แล้วก็ส่วนมากคนไทยจะจะจะได้งานนี้เยอะมากๆนะคะ เพราะเพราะคนไทยอ่ะจะเป็นคนที่จิตใจดีแบบว่าคุยเก่งยิ้มเก่งอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งงานที่มันเหมาะสมกับคนไทยอย่างเราอะเนาะ ถ้าใครที่สนใจก็ลองเม้นเข้ามาเนาะ เดี๋ยวสตาร์ก็จะไปถามพี่เขาให้ว่าต้องใช้เอกสารอะไร หรือว่าต้องติดต่อยังไงไปทางไหนอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เดี๋ยวมาคุยกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ใครที่ถามเกี่ยวกับงานที่ประเทศอังกฤษเนาะ เพราะว่ามันมีหลายงาน แต่คืองานที่สตาร์พูดถึงเนี่ย มันมีงานที่มันเป็นงานที่หาได้ง่ายนั่นเองนะคะ แล้วก็สามารถที่จะต่อทุนไปแบบ เขาเรียกอะไร สามารถที่จะต่อตัวเอง อัพตัวเองไปได้อีก โดยการที่ลงเรียนคอร์สต่างๆ แล้วเขาก็จะจ่ายค่าเรียนให้เราเวลาเราทำงานอะไรแบบนี้นะ เขาก็จะส่งเราไปเรียนหาประสบการณ์เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย หาวิธีการที่แบบว่าจะได้ certificate มาเพื่อที่จะ prove ตัวเราเอง แล้วก็แบบเพื่อที่จะอัพที่ทำงานด้วยว่าเขามีพนักงานที่มีคุณภาพนั่นเองนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ สตาร์ว่าตัวของตัวงานเนี่ยมันก็ไม่ได้ไม่ได้หนักมาก ช่วงแรกๆอาจจะหนักเนาะคิดว่า แต่พอเราทำไปมันคงจะชิน แล้วมันก็จะอัตโนมัติไปเองว่าเราทำได้อะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็อีกหนึ่งงานนะที่จะพูดถึงก็คือคนที่เป็นวิศวกรอะไรแบบนี้เนาะ คนที่มีประสบการณ์ทางด้านนี้หรือว่ามีดีกรีทางด้านนี้ ถ้ามาทำงานที่นี่รายได้ก็จะเยอะนั่นเองนะคะ เขาจะรายได้ที่สูงนั่นเองนะคะ ถ้าใครที่เก่งภาษาอังกฤษด้วย แล้วก็ทำงานทางด้านนี้ด้วยนะคะ สตาร์ก็อยากที่จะแนะนำนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครสนใจเนาะ วันนี้สตาร์ก็ต้องลาไปแล้วนะคะ ที่สะใภ้ยูเค ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็ฝากเข้ามาได้เนาะ วันนี้ก็คุยนานแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สตาร์จะเอาเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศอังกฤษที่คิดว่าอะไรที่น่าจะเป็นประโยชน์กับคนไทยที่สามารถที่จะมาแชร์มาแบ่งปันกันได้นะ สตาร์ก็จะพยายามที่จะมาทำคลิปวิดีโอออกมาแบบนี้เนาะ ให้คุณผู้ชมได้ชมกัน แล้วก็ได้มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้ต้องลาไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ